คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะได้รับความร่วมมือกับไทยเบฟกับไอซ่ามาเป็นเวลาต่อเนื่องหลายปีนะคะ ในปีนี้นะคะทั้ง สาม วิชาเอกของเราก็คือทั้งคอมพิวเตอร์กราฟิก การออกแบบและธุรกิจแฟชั่น และก็การออกแบบสภาพแวดล้อมภายในไปลงพื้นที่ที่บ้านไทรงามเขาฉกรรจ์นะคะ จังหวัดสระแก้ว ให้ความรู้นักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของตัวสินค้าที่เป็นสินค้าชุมชนทำให้น้องๆได้มีมุมมองในการที่จะมาต่อยอดในการพัฒนาสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะคะ ในขณะที่คอมพิวเตอร์กราฟิกก็ได้ออกแบบตัวโลโก้กับ packaging ของตัวสินค้าของพี่นวล
ก็มาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกล่องถุงหรือว่าที่คาดผ้าค่ะเขามีกล่องบรรจุภัณฑ์ที่เขารีขึ้นมาแล้ว แต่ว่ากล่องของเขาเนี่ยมันเปิดลำบากเวลาที่เขาเอาไปวางขาย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากได้กล่องที่มันสามารถเปิดปิดดูได้ง่าย ๆ ค่ะ ผ้าของเขาเนี่ยค่ะจะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากได้เพิ่มเติมก็คือเขาอยากให้ช้างเนี่ยค่ะมาเป็นจุดเด่นเพิ่มเติมหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนของเขาด้วย
ของหนูเป็นโปรเจกต์วิทยานิพนธ์ให้สำหรับศิลปินโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็จะมี inspiration เป็น theme park ค่ะได้ reference มาจากสวนสนุกของทางประเทศสกอตแลนด์ เพราะว่าเป็นประเทศที่แบบเป็นลายผ้าที่ป้านวลนำมาใช้อะค่ะ
การเลือกลายผ้านะครับเลือกสีนะครับแล้วก็ต้องทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมที่ชุมชนทำอยู่ ดังนั้นก็เลยได้ไอเดียของน้องเนี่ยแหละครับจุดประกายสร้างเป็น item แบบใหม่ๆ
หนูคิดว่าต่อยอดให้อาชีพที่แบบหนูอยากทำได้เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเรามีโปรไฟล์ว่าเราได้ทำงานร่วมกับชุมชนมาแล้ว หนูว่ามันจะได้ประโยชน์ทั้งกับตัวหนูแล้วก็ชุมชนมากๆค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน